สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหนูนาบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย รอบนี้นะคะนาจะเอารถสุดหล่อสี่ประตูนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Mazda BT-50 Pro นะคะ เครื่อง สองจุดสอง Hi-Racer นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เราลองมาดูรอบๆคันก่อนกันก่อนนะคะในส่วน ในส่วนของตัวด้านหน้าของเขานะคะกระจังจะให้ออกแบบมาแบบว่าหรูหราให้ความสปอร์ตนะคะ ก็คือจะเป็นทรงแบบห้าเหลี่ยม เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Mazda ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ ก็จะเป็นฮาโลเจนให้ความโฉบเฉี่ยวมาเลยนะคะคันนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้มาอีกด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของด้านข้างเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าจะให้ความหล่อมาขนาดไหนนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางแม็กแต่งนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นยางดันลอปทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ใช้งานแบบว่ายาวๆกันได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเขาจะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และในส่วนของตัวกระจกตัวนี้นะคะ ก็คือให้ความโฉบเฉี่ยว ความสปอร์ตเนาะเป็นโครเมียมและมีไฟเลี้ยวให้พร้อมในตัวเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะนี่เลยเป็น Hi-Racer นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีกันชนท้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ Mazda อ่า BT-50 Pro ตรงนี้นะคะ กระบะท้ายนี่เปิดง่ายมากเลยนะคะ นี่เลยเบาแบบสะดวกสบายมากนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเปิดใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของภายในเจ้า Mazda คันนี้กันบ้างนะคะ ว่าเขาให้ออปชั่นอะไรกันมาบ้างนะคะ ตามมากันเลย ทีนี้นะคะนาก็อยู่ในส่วนของด้านในนะคะของเจ้า Mazda คันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวคอนโซลของเขาแล้วก็พวกเครื่องเล่นที่เขาให้มานะคะ เครื่องเสียงที่เขาให้มา จะเป็นแบบว่าแผงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มองเมนูแบบว่าง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถกดปุ่มเลือกได้เลย เมนูหรือว่าเราจะเชื่อม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรนะคะใส่ได้เลยและที่สำคัญตัวนี้นะคะ ยังสามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ เวลาที่เราจะกดโทรหาใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องกดที่มือถือก็ได้นะคะ เราสามารถกด ที่ตัว ตรงนี้ที่เขาให้มาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีจอแสดงผลเล็กๆ ตรงนี้ให้มาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ manual นะคะ แล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเจ้า Mazda ปกติแล้วในส่วนของตัวปุ่มปลดล็อกโดยทั่วไปจะอยู่ที่แผงประตูด้านขวาถูกไหมคะแต่ว่าเจ้า Mazda คันนี้นะคะของเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะเวลาที่เรากดปุ๊บนี่มันก็จะกดล็อกใช่ไหมคะจะได้ยินเสียงไหมเอ่ยแล้วก็ปลดล็อกนะคะจุดตรงนี้เลยนี่นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะคันนี้อย่างที่นาบอกไปตอนแรกนะคะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed นะคะ ในส่วนของตัวเบาะ Mazda คันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆให้ความสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของห้องผู้โดยสารนะคะและในส่วนของตรงกลางตรงนี้ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำนะคะสามารถใส่ได้เลยสองที่เนาะแล้วก็มีช่องไฟสิบสองโวลต์ให้นะคะตรงนี้หนึ่งจุดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่พักแขนใช่ไหมคะแล้วก็เปิดมาก็จะสามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับอ่า Mazda คันนี้ที่พิเศษก็คือเขาติดกล้องหน้าเสริมมาให้นะคะอีกหนึ่งตัวซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมเลยนะคะติดมาใหม่ๆเลยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ดูในส่วนของเพดานกันบ้างนะคะนี่เลยปี สองพันสิบห้า นะคะแต่ว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยถือว่าใช้งานมาไม่เยอะอ่ะทีนี้เราลองมาดูในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างกันบ้างนะคะก็อ่าตัวนี้จะเป็นกระจกนะคะปรับและพับไฟฟ้านะคะปุ่ม control ของเขาก็จะอยู่ด้านแผงด้านขวาของคนขับเนอะสามารถปรับระดับการมองเห็นของเราที่เราเห็นสะดวกได้เลยนะคะแล้วก็จะมีพวก นี่เลยปรับกระจกขึ้นลงนะคะแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะคะตัวนี้จะให้มาเป็นถุงลมนิรภัยนะคะสองที่ที่พวงมาลัยเลยแล้วก็ที่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นาอยากจะโชว์นะคะนี่เลยมาทางด้านซ้ายกันบ้างตรงนี้ก็จะสามารถเปิดแล้วก็จะมีช่องเก็บเอกสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะและนี่เลยนะคะตัวนี้ยังมีในส่วนของตัว book service อยู่นะคะอยู่ครบเลยแล้วก็คู่มือด้วยนะคะอยู่ในช่องด้านซ้ายตรงนี้เลยนะคะเปิดมาก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะว่าจะนั่งสะดวกสบายกว้างขวางเหยียดขาได้เยอะขนาดไหนนะคะตามมากันเลยนะก็อยู่ในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารของเจ้า Mazda สี่ประตูคันนี้แล้วนะคะบอกเลยว่านั่งนิ่มมากเลยนะคะสะดวกสบายมากเลยนะคะเวลาที่เราเดินทางไกลหรือว่าไม่ไกลก็ได้เนาะนั่งแบบว่าเหยียดขาได้เยอะพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้เรายังมีช่องไฟสิบสองโวลต์ให้อีกหนึ่งที่นะคะเผื่อผู้โดยสารเราจะชาร์จแบตนะคะหรือว่าจะต่ออุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะสามารถเชื่อมตรงนี้ได้เลยเนาะไม่ต้องไปขอเชื่อมข้างหน้านะคะและทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าจะบอกว่า ในส่วนของตัวเบาะของเจ้า Mazda คันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาสามารถพับลงมาได้นะคะ ในกรณีที่สมมติว่าไม่มีผู้โดยสารนั่งแล้วเราต้องการที่จะวางของแล้วชูในช่วงหน้าฝน ถ้าวางข้างหลังก็จะเปียกแน่นอนถูกไหมคะ เราสามารถวางในส่วนของห้องผู้โดยสารตรงนี้ได้เลย แล้วก็พับเบาะตรงนี้ลงมา และด้านหลังที่เราพับลงมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะ อยู่ทางด้านหลังนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พับได้ก็คือมันผ่าสามารถพับได้สองแบบถูกไหมคะอันนี้พับลงมาแล้ว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยสามารถพับขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะคะ ด้านล่างให้เราอีกด้วยนะคะ ถือได้ว่า สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อยากทราบในส่วนของเรื่องราคาคันนี้กันแล้วหรือยังคะ ทีนี้เดี๋ยวนาจะขออนุญาตไปในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปในส่วนของตัวราคากันว่าเจ้า Mazda คันนี้นะคะ เราให้ราคากันที่เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดในส่วนของเรื่องราคากันนะคะ เดี๋ยวนาจะขอนำเสนอในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda คันนี้กันก่อนนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ว่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์สะอาดใหม่เอี่ยมนะคะ และที่สำคัญดูได้เลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีแกะไม่มีคายนะคะ เรารับประกันนะคะ ในส่วนของเจ้า Mazda คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ จะเป็นสี่สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ขอฝากเอาไว้อีกสักหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้า สี่ ประตูสุดหล่อคันนี้นะคะ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ สองจุดสอง Hi-Racer นะคะ เป็น สี่ ประตูออโต้นะคะ ขอฝากเก็บเอาไว้ในดวงใจอีกสักหนึ่งคันนะคะ บอกก่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าราคา Mazda คันนี้ตอนที่เขาออกห้างนะคะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ แต่ว่าบอยรถบ้านเราให้เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถูกกว่าตอนออกห้างนะคะ ประหยัดกว่าเป็นแสนเลยนะคะ คันนี้ขอฝากเอาไว้ด้วยอีกสักหนึ่งคันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหน ติดตามกันไปตลอดเลยนะคะ จะมีรถดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ และที่สำคัญถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ น่าจะประจำอยู่ที่สาขานี้เนาะ เบอร์โทรนะนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง แปด สี่ นะคะ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นเวลานอนนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามนะคะว่านาจะเอารถอะไรมาให้ลูกค้าได้ชมกันเป็นคันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ